สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับผมวันหวยออกนะครับผม สิได้เอานะครับ ตัวเลขนะครับของพี่สาวนะครับหรือว่าฝันพี่สาว เอามาฝากนะครับผมเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับผม น่าเสียดายนะครับเพราะว่าพี่สาวเพิ่นโทรมาหลังหวยออกนะครับผมเพิ่นบอกว่าโอ้เพิ่นฝันนะครับ เพิ่นฝันว่านะครับไปตัดผม ตัดแล้วนะครับเพิ่นถามราคาเพิ่นบอกว่าราคานั้นพันห้า เพิ่นได้ว่าป๊าดคือแพงแท้เพิ่นว่าราคาพันห้า นะครับผม เพิ่นก็เลยนะครับ เอามาซื้อนะครับก็คือได้หนึ่งห้า นะครับผมแต่สำหรับศูนย์ศูนย์เนาะมันเป็นเลขก็คือว่านั่นละนะครับเลขไม่คาดคิดนะครับเพิ่นก็เลยตัดทิมเพิ่นก็ได้เอาแต่หนึ่งห้าหาหนึ่งมาซื้อนะครับผมกะเลยนะครับได้แต่ล่างนะครับผมแต่สาว่าเพิ่นบ่ได้ตัดทิมนั่นก็คือศูนย์ศูนย์นั่น ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมบานี้นะครับผมก็เลยว่าโอ้นะครับเนาะฝันดีทั้งสี่นะครับนาสิบอกกัน พ่อนะครับงวดนี้นะครับเพิ่นหลังจากเพิ่นฝันแล้ว เพิ่นฟ้าวโทรมาหาเลยนะครับผมว่าเพิ่นฝันแล้วนะครับผม แต่เลยนะครับสิได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับถือว่าวันหวยออกก็ว่าได้นะครับผมหรือว่าในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมกับฝันพี่สาวนะครับผมซึ่งนะครับอ่า สำหรับตัวเลขนะครับที่ว่านะครับ ผมนะได้ไปฝันเกี่ยวเนาะที่ว่าไปขึ้นบ้านใหม่อ่ะได้ไปทำบุญบ้านเนาะนะครับนอล่าสุดนะได้ไปทำบุญบ้านพี่สาวนะครับผม กับปรากฏว่านะครับก็ได้ไปออกเล่าวนะครับออกเล่าวก่อนนะครับไทยรัฐบาลก็เลยไม่มานะครับแต่สำหรับผู้ใดที่ว่าเพิ่นเอาไปเสี่ยงโชคนะครับหรือว่า เอาไปเล่าวนะครับก็ถือว่าได้โชคด้วย นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมผมก็บอกนะครับเนาะว่าถ้าว่าพี่สาวฝันนั้น ให้โทรมาบอกในเด้อนะครับสิเอาไปฝากลงให้ เอฟ ซี นะครับผมเพราะว่าบ่ว่าสิเป็นตัวเลขหรือว่าเรื่องราวความฝันที่ว่าผมได้ไปอยู่หรือว่าที่ว่าไปร่วมทำบุญ ก็ถือว่าตัวเลขนะ การได้เข้านะครับเนาะแล้วก็สำหรับนะครับทะเบียนบ้านนำนะครับผมสิได้เอามานะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์กับเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทาง ของพี่สาว ของผมเองนะครับผมสำหรับนะครับเพิ่นโทรมานะครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันนะครับ พี่สาวนั่นฝันว่านะครับ เพิ่นนั่นคลอดลูก คลอดลูกออกมานะครับแล้วก็ได้นะครับก็คือจัดงานเพิ่นว่าผูกแขนนะครับตามประเพณีนะครับเนาะเพราะว่าผูกแขนลูกผูกแขนหลาน ก็ว่าได้นะครับผมบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นออกลูกมานั่นคลอดมานั่น พี่สาวว่านั่นเป็นผู้หญิงนะครับผม คลอดลูกมานั่นเป็นผู้หญิงนะครับบัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามาฮอดบ้าน ก็เลยว่าจัดงานนะครับผมจัดงานแล้วก็ให้คนมาผูกแขนเนาะเพิ่นว่าจัดงานผูกแขนบ้านนี้เพิ่นก็ว่าหมู่นี่จักหมู่จักญาติจักหยังมาเต็มบ้านนะครับบ้านมาเต็มบ้านจนล้นพุ่นละมาผูกแขนนะครับผมผูกแขนนะครับผู้นั้นผู้นี้เขามานั่นบ่ได้ว่ามาผูกตั้งแต่เจ้าของเพิ่นว่าบ่ได้มาผูกตั้งแต่หมู่พระก็มานำนะครับจักพระวัดใดก็มามานะครับมาผูกแขนนะครับมาผูกแขนเด็กน้อยที่ว่าลูกเจ้าของเกิดมานั่นเป็นผู้หญิงเพิ่นว่าเป็นตาฮักนะครับเป็นตาฮักแก้มนี่อ่าแก้มนั่นใหญ่เป็นตาหยิกคักเพิ่นว่าเป็นตาฮักเป็นตาซังแล้วก็ผมนี่เพิ่นว่าผมดำปึ๊ดเพิ่นว่าผมหนาเพิ่นว่าเด็กน้อยคนที่ว่าในความฝันของพี่สาวนั่นนะครับผมเขาก็มาผูกแขนผูกหยังแล้วนะครับผมบ่ได้ปานี่คนนั่นเพิ่นว่ามามานั่นหลายหลายอีหลีนะครับหลายจนล้นปกติผูกแขนลูกผูกแขนหลานนี่เขาก็จะบอกแต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นพวกผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมาผูกแล้วก็แล้วตัวนี้จักหมู่จักพวกจักคนในโรงงานนะครับเพิ่นว่ามาบ่แม่นสิมาเบิดโรงงานเพิ่นบ่เพิ่นว่ามาจนล้นเวียนเข้าเวียนออกเวียนมานะครับผูกนี่เพิ่นว่าผูกแขนเพิ่นเนี่ยกับผูกแขนอาลูกของพี่สาวนั่นจนเต็มนะครับจนเต็มแขนคนน่ะหลายนะครับแต่ที่ว่าแปลกนั่นก็คือว่าพระก็มานำนะครับทั้งๆบ่ได้นิมนต์เพิ่นก็มาแล้วก็บ่ฮู้นำนะครับว่าพระมาตั้งแต่วัดใดนะครับผมเพิ่นว่านั่นมาเต็มเลยนะครับผมเพิ่นก็เลยว่านะครับฝันจังซี่ฝันดีแน่นอนนะครับเนาะฝันว่าได้มีลูกแล้วก็จัดงานผูกแขนแล้วก็ได้เห็นพระพร้อมแล้วก็สำหรับนะครับเพิ่นบอกว่าในอ่ะตอนที่ว่าพระนั่นนะครับเพิ่นมาผูกแขนเพิ่นก็ในความรู้สึกนั้นเพิ่นแว่วๆนะครับเนาะว่าคล้ายๆว่าได้ยินเป็นตัวเลขนะครับก็คือหนึ่งสี่นะครับสำหรับตัวที่พี่สาวมักในรอบนี้ก็คือมักหนึ่งสี่และแต่ทว่าถ้าตีเนาะถ้าว่าตีนั่นเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็คลอดลูกมาเป็นผู้หญิงก็มาสี่หนึ่งนะครับผมก็ได้ในความรู้สึกที่ว่าในพี่สาวเพิ่นในขณะฝันนั่นเพิ่นว่ามักหรือว่าเพิ่นได้ยินนะครับในตอนที่ว่าพระเพิ่นมาผูกแขนคล้ายๆว่าหนึ่งสี่หรือว่าสี่หนึ่งนี่ล่ะนะครับผมก็ถือว่าได้มาตรงกันกับตัวเลขที่ว่าแปลเพิ่นก็เลยฝ่าวโทรมาเลยนะครับได้แล้วสำหรับงวดนี้ได้แล้วนะครับตัวที่ว่ามักเพิ่นว่าตัวที่ว่ามักตัวที่ว่าออกนี่ละมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่าก็คือวันที่สิบหกนะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับก็เอาอายุนะครับของพี่สาวที่ว่าเพิ่นฝันแนวนี้หรือว่าอาจจะมาอายุของพี่สาวหรือบ่นะครับผมก็คืออายุสามสิบแปดปีนะครับผมสามสิบแปดแล้วก็สำหรับบ้านเลขที่นะครับผมบ้านเลขที่นั้นนะครับที่ว่าพี่สาวอยู่นั่นก็คือนะครับห้าร้อยห้าสิบห้าทับสองหกหกนะครับผมห้าห้าห้าทับสองหกหกนะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับวันนี้ก็สิได้เอานะครับตัวเลขแนวทางนิ้วครับนะครับกับฝันพี่สาวนะครับผมฝันพี่สาวนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผมสำหรับตัวเลขเนี่ยเพิ่นว่ามักนะครับมักแห้งนะครับหรือว่าเป็นตัวแปรก็ว่าได้จากความฝันนะครับผมก็คือ หนึ่งสี่ นะครับผม หนึ่งสี่ นะครับแล้วก็สำหรับอายุนะครับของพี่สาวนะครับผมก็คือ สามแปด นะครับผม สามแปด แล้วก็สำหรับบ้านเลขที่นะครับผมบ้านเลขที่ ก็คือ ห้าห้าห้า นะครับทับ สองหกหก นะครับผมหรือว่าจะตัดเล่นสองตัวอาจจะเป็นนะครับสองหกหรือว่าหกหกนะครับผมหลักการสำหรับเลขหกกับเลขเก้า กันไว้นำนะครับอาจจะเป็นสองเก้าเก้าหรือว่าสองหกเก้า ก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับ วันนี้นะครับวันหวยออกนะครับช่างนุก็สิได้เอานะครับเลขธูปนะครับที่ว่าวันมาฆบูชา ที่ผ่านมานะครับผมวันมาฆบูชาที่ผ่านมานะครับ ที่ว่า ผมไปทำบุญแล้วแล้วก็ได้นะครับไปหาตากับยายนะครับผมที่ว่าอยู่หน้าวัดนะครับผมผมก็เลยนะครับได้ไปจุดธูป ขอโชคขอลาภนะครับเอามาฝากนะครับท่านผู้ชมนำนะครับผมก็เลยสิเอามาให้นะครับเนาะถือว่าเป็นวันหวยออกก็ได้นะครับผมในมือนี้เอามาฝากก็คือนะครับตัวเลขที่ว่าธูปนะครับได้จุดนะครับก็คือ ห้า ห้าศูนย์นะครับผมห้าห้าศูนย์นะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับที่ว่าอ่ามือนั้นนะครับผมก็ได้ไปนะครับเอา ทั้งน้ำทั้งหยังนะครับเนาะเอาไปถวายหรือว่าเอาไปให้ตากับยายนะครับแล้วก็ได้ขอโชคมานำนะครับ ก็เลยได้เอามาฝากนะครับเนาะถือว่าเอามาฝากในกับเรื่องราวความฝันของพี่สาว เป็นวันหวยออกก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเลขธูปนะครับเนาะที่ว่าช่างนุนะครับได้ไปจุดนะครับผมก็คือ ห้าห้าศูนย์นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผมถ้าว่าผู้ใดมักจะสามารถนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคได้นำนะครับผมหรือว่างวดนี้มันยังสิมาเบิ่นอีกนะครับแล้วก็สำหรับตัวเลขที่พี่สาวชอบนะครับผมก็คือหนึ่งสี่นะครับผมตัวเลขหนึ่งสี่นี่พี่สาวมัก สำหรับมื้อนี้นะครับกสิเลล่าท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วจะสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักทายพูดคุยกับช่างนุได้นะครับผมทุกๆคอมเมนต์หรือว่าทุกๆความคิดเห็นนะครับช่างนุก็ได้อ่านและก็ได้ตอบนะครับเนาะสำหรับตัวอ่าสำหรับคอมเมนต์หรือว่าอ่า อ่าท่านผู้ชมนะครับเนาะแสดงความคิดเห็นมานะครับผมสำหรับวันนี้กศิลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนำแน่กันแล้วกันสำหรับวันนี้บรรยากาศ ดีๆนะครับผมในวันนี้ถือว่าเป็นวันหวยออกก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโชคดีร่ำรวยนะครับผมถูกหวยรวยเบอร์หรือว่าได้รางวัล ใหญ่ๆนะครับหรือว่ารางวัลที่หนึ่งนะครับหรือว่าคัดสรรการได้รางวัล กับจากลอตเตอรี่หรือว่า ตัวเลขแนวทางนะครับผมสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ